อานี่จะขยับจังได้ได้ใหญ่ไอ้ได้ได้อ่านะครับ เออก็เป็นหยังดอก
นะครับขบวนพี่ลาเนตรวงศ์นะครับถ้าอยากเห็นขบวนงามๆนะครับขอความร่วมมือพี่น้องที่อยู่หน้าเวทีนะครับให้ถอยนะครับขยับเอากันนะครับ
ขยับเอากัน
ครับถ้าว่าขยับมันจะไม่ได้เอากันนะครับมันจะบ่มีหวังนาง
คัน แมนความเจ้าคันบ่ขยับบ่ได้เอากัน
แมนครับเพราะว่าขบวนนี้
ไอพี่น้องไปจากเส้นภูมิทั้งหมดเดี๋ยวนี้
ครับ ขอขอใหม่นะครับ คุณครูทีนายจะบรรยายของคณะ คุณพีระคุณลำปางเนตรวงศ์นะครับสำหรับสาวงามผู้ถือป้ายน้องลาหันหนาไม่แน่ลูกหลาน ของคณะคุณพีระเนตรวงศ์นะครับเข้าประกวดบั้งไฟที่ใหญ่เทิดไทยราชันเรือสุพรรณหงษ์ราชวงศ์จักรีนะครับชุดที่สี่ไอคำลำเพลินชุดที่ห้า
พีระนาตวงศ์เนตรวงศ์นะคะลูกหลานชาวพนมไพรมากันทุกปีค่ะ
พระพดุงก็เกื้อส่งเสริมให้ทุกคะแนน ปวงข้าขอบอกแจ้งในเรื่องคุณความดี พระบารมี ทุกพระองค์ จังอยู่คง ดำรง ไว้
กะมางามเปิ้นเวิง
นี่ลาของเพิ่นคุณพิราเนตรวงศ์
นี่ลาของเพิ่นคุณพี่ราเนตวงศ์
ในพนมไพรบ่มีไผสู่ได้
ในพนมไพรบ่มีไผสู่ได้
จบไว้นี่สากลคำกลอ
จ จบไว้นี่สากลคำกลอน
โอรชรพาไปกลอนไม้
โอรชร
พญาโค
ลูกสาวใหญ่ของพระยาของ
เล่าบ่ยอมให้ไผจับแต่ง
เล่าบ่ยอมให้ไผจับแต่ง
พญาโคมเลยแต่งให้เสียงบังไฟเอา
พญาโขมเลยแต่งให้เสียงบังไฟเอา
บอกให้เอาเสนาอำมา
บอกให้เอาเสนาอำมาตย์
ให้ประกาศไปทุกหัวเมือง
ให้ประกาศไปทุกหัวเมือง
เสียงดังไกล ร้อยเอ็ดประเทศ
เสียงดังไกล ร้อยเอ็ดประเทศ
ไปฮอดเขตเมืองลุ่มบาดาล
ให้ฮอดเขตเมืองลุ่มบาดาล
ผู้ฮอดงานพังคีนาคใหญ่
ผู้ฮอดงานพังคีนาคใหญ่
จบไว้นี่สากลเด้อลุง
จบไว้นี่สากลเด้อลุง
บังไฟขึ้นสูงจังคุยกันไหม
บังไฟ ขึ้นสูงจังคุยกันไหม
พี่น้องที่รับฟังการถ่ายทอดเสียงอยู่ทั้งบ้านนะครับขณะนี้เป็นการแสดงของคณะพีระลำปางเนตรวงศ์นะครับผมเป็นการร่ำที่อ่อนช้อยสวยงามนะครับการแต่งกายของนางร่ำเฮ้า อนุรักษ์ความเป็นอีสานไว้อย่างดียิ่งเลยทีเดียวนะครับเป็นเสื้อฝ้ายนะครับย้อมด้วยครามนะครับสีครามแล้วก็เป็นผ้าถุง ฝ้ายนะครับผ้าถุงมีฝ้ายมีความละเอียดอ่อนสวยงามจริงๆนะครับการแต่งกายของวัฒนธรรมเข้ามารวมกันนะครับภาคภูมิใจแล้วก็ซอยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามอันนี้เอาไว้ให้อยู่คู่กับคนไทยเข้าไปตลอดครับ ขณะนี้แปรขบวนนะครับสุภาพบุรุษอันนี้เป็นท่าร่ายรำนะครับเป็นท่าร่ายรำเทิดไทยราชันเรือสุพรรณหงษ์ราชวงศ์จักรีนะครับอย่างนี้แล้วคนไทยเฮาสิอยู่บ่ได้นะพี่น้องแผนที่ประเทศไทยจะถูกลบออกจากแผนที่โลกทันทีครับ
เอาบุญบั้งไฟ ร่วมใจมารำถวาย พระยาวรกายรำถวายองค์พระจักรี สวรรค์ชั้นบนผู้คนรับได้ทั่วแดนขอฝนองค์พระยาแทนบังไฟแสนยิ่งใหญ่โอ รา
เป็นการจำลองนะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ทองคำนะครับสวยงามจริงๆครับผม อ่าได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องจากพี่น้องนะครับผู้มีเกียรติที่มารับชมอยู่ณตรงนี้ครับ อ่าเปลี่ยนจากจังหวะช้าเป็นเร็วนะครับไอคำลำเพลินนะครับต่อไปครับนั่งไอสิรับไม่ฟังเด้อพี่น้องฟังเด้อบ้าเนี่ย นางไอนะครับมีความเป็นไปเป็นมาเกี่ยวข้องกับงานประเพณีบุญบั้งไฟ นะครับว่าเบิ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสานอีกแขนงหนึ่งนะครับคือการลำเพลินครับ เบิ่งการฟ้อนเบิ่งการย้อนนะครับการวาดวงแขนนะครับสุดแขนสุดมือนะพี่น้องเป็นจังหวะที่เร็วกระชับนะครับกระชับกระเฉงสวยงามครับผม เนี่ยการย้อนแบบลำเพลินย้อนอย่างสิเด้อพี่น้องเด้อยางขาสิเป๋ๆเอาคือเป็ดเทศนี่พี่น้องเออขาแยงๆออกจักหน่อยอันนี้เป็นศิลปะการแสดงตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วนะครับลำเพลินครับ ฟังนางไอเฮาสิได้ ล่ำให้ฟังนะครับไอคำลำเพลินครับ
สายลมแล้วก็สวยพัดต้องสาวไอ้คำละออกมาร้องลำเพลินโยกย้ายไปเสินเสินโยกย้ายไปเสินเสินร้องลำเพลินเพลงเสียงสอร้องเพลงคอแคนและเสียงซึ้งเห่าและเสียงแซงเจ้าจอเสียงโซ่ออดอ่ออีนางน้องโอ้ยแคน หัวใจไอ้คำยังว่างจะมีใครบ้างสมัคร รับรักน้องสักหน่อยอย่าให้ปล่อยละเวว่าอาวอนเกี่ยวกันก็ละกันเกี่ยวกันก่อนเกี่ยวกันก็ละนักสะอ่อนน้ำพีเหตุจังได้สิได้เป็นของพี่สนองไม่ตีน้องนี่เป็นหยังอย่าลาตาสั่งกันเด้อ ไอ้คำไม่เคยรักใครดวงใจถ้าใครเขาจองไอ้คำไม่เคยรักใครดวงใจถ้าใครเขาจองหัวใจทุกห้องว่างเปล่าเสมอไม่เคยจะเพ้อละเมอถึงใครแม้แม้นหอบจนจองห้องใจขอขอให้มีใจรักจริงอย่ามาขออิงและพี่ก็ทิ้งไปหาแฟนใหม่บ่จริงอายอย่าเว้ากันบ่เอาอายอย่าว่าละตามาโตหยอกล้อละพอให้แต่กระดานละโตกระเดินว่าได้กันยมต้นสีดาต้องให้ได้น้อยอย่าเล่นมากตุนละแต่เพียงหาเขาละอย่าอายขัดต่อสนนั่นดอกว่านาสิได้นะ ว่านาสิได้นะว่าไอ้คำนางอายแต่เดละอกสิเพแต่น้ำอา
โอ้นางไอคำลำเตยนะพี่น้องเนาะเอ่อต่อไปนะครับจากจังหวัดไอคำลำเพลินแล้วจะเป็นอ่อนซ่อนหนุ่มสาวพนมไพรนะครับพี่น้องเมื่อนี้มาเที่ยวงานเที่ยวการงานประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพร มาอ่อนซ่อนความงามความหล่อของลูกของหลานผู้บ่าวผู้สาวของพี่น้องพนมไพรเฮานะครับ คนพนมไพรเนี่ยเคย มีไฟเนี่ยล่ะ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวททุกปีคือกันนะครับสำหรับคุณพีระคุณลำปางเนตรวงศ์นะครับ ขบวนนางรำนะครับก็แปรขบวนนะครับจากไอคำลำเพลินก็จะเป็นออนซอนหนุ่มสาวพนมไพร จะเห็นว่าแถวที่หนึ่งแปรขบวนเป็นแถวหน้ากระดานเรียงแถวหน้ากระดานเป็นสุภาพสตรีนะครับแล้วก็แถวที่สองเป็นสุภาพบุรุษส่วนเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับคณะพีระเนตรวงศ์ครับผม อ่อนซ่อนหนุ่มสาวพนมไพรกับลำเพลินแข่งเรือนะครับอันนี้ก็เป็นการรำเพลินแข่งเรือนะครับสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตชาวพนมไพรพออยู่ติดกับแม่น้ำซี่นะพี่น้องเนาะเออกำลังพายกำลังชิ่งกันว่าไผสิเข่าเส้นชัยเอออันนี้เป็นการล่ำเพลินแข่งเรือยาวนะพี่น้องเออเนี่ยหัวเรือเด้เนี่ยที่มีได้เจ็ดสีมีมาไล่เจ็ดสีคองมีผ่าเจ็ดสีคองอ่าลำเพลินแข่งเรือผ่านไปนะครับต่อไปก็จะเป็นบูชาพระศรีสุโธนาคราชนะครับพี่น้องเฮาชาวอีสานนี่ส่วนใหญ่นับถือพญานาคนะครับ ลังเทือก็ออกพรรษากับไปเบิงอยู่พนละริมแม่น้ำโขงนะครับไปชมบั้งไฟพญานาคนะครับมีความเชื่อว่าพญานาคมีจริงขอเสียงปรบมือต้อนรับพญานาคเพื่อเอาโชคเอาชัยนะพี่น้องนะครับโอ้ยเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเฮาเด้อร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นพญานาคสีเขียวเลื่อมระยิบระยับเลยนะครับกำลังออกมาวาดลวดไล่พี่น้องเฮาได้รับชมกันอยู่ในขณะนี้นะครับผม
พญานาคสองโตแสดงว่าเจ็ดสองเนาะค่ะ ผู้ใดสิมี
พี่น้องชาวพนมไพร เป็นทาสร้างนะพี่น้องเป็นทาสร้าง สร้างนะครับกำลังว่างลวดลายว่างทา นะครับ อ่า
ลีลาในการแสดงนี่แต่คณะแต่ละคณะนี่งัดไม้เด็ดออกมาเพื่อที่ชนะใจกรรมการการแสดงให้เป็นดอกประชาชนนี่ให้ดูมามากมายแต่แสดงคณะกรรมการนี่เป็นส่วนที่บทบาทและสำคัญมากเลยนะครับทั้งกรรมการและพี่น้องประชาชนประชาชนให้กำลังใจกรรมการเป็นผู้ให้คะแนนเพราะฉะนั้นนางรำต้อง
ขึ้นนะครับเป็นง่วงเป็นง่า
สู้
แล้วก็มีสุภาพสตรีครองมาไล่นะครับให้กับพระเสวตนะครับก็คือสร้างเผือก คู่บ้านคู่เมืองของเฮานั่นเองครับ
ถ่ายรูปให้ผมจักบาทแน่พี่น้องครับการแสดงของคณะทุกคณะในมือนี้เป็นลิขสิทธิ์ของท่านทินกรพันธโคตรนะฮะ เป็นผู้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนม
ขอบคุณนะคะคณะทีมงานผู้บริหารเทศบาลตำบลพนมไพรนำโดยนายกธินกรพันธโคตรและคณะค่ะ
ให้ ให้ไข่ฟ้อนจักบาทแน่
ที่ได้จัดสิ่งดีๆสวยๆให้กับพี่น้องประชาชนได้เที่ยวชมงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของอำเภอพนมไพร
เออ ช็อตนี่ท่านพิราเนตวงศ์ เพิ่นฝาก
หลีกทางให้ขบวนไปในเรื่องค่ะ
อ่าช็อตนี่ท่านพิราเนตวงศ์เพิ่นฝากมาหาพี่พาน้องพนมไพรทุกคน เพิ่นละว่าขึ้นฮอดพนมไพรแน่เด้อว่าท่านว่า เป็นบุคคลสำคัญ
จริงๆแล้วในความรู้สึกพี่น้องประชาชนผมเสียใจนิดนึงเรื่องของการแสดงบริเวณหน้ากองหน่วยการเวทีตรงนี้
อ่อนซ่อนน้ำเด้ ขอให้สุขๆมันๆขอให้ลำลำรวยๆนะครับ ทีมงานของท่านพิราเดชวงศ์ ขันบ่มีท่านพิราเดชวงศ์นะครับอำเภอพนมไพรกาบอก สนุกสนานมวนซื่นปานนี้ อ่านั่นบอกหัวหน้าผมจอวัชรินทร์เยี่ยมรัศมีกุลนนทนท่านพิราเดชวงศ์ที่ให้บุญบังไฟอำเภอพนมไพรดังมากปานนี้ take photo ไปเลยท่านพิระเยี่ยมครับเยี่ยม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 
ค่ะคุณพีระคุณลำปางเนตรวงศ์นะคะ
นะครับ ว่า โอ้ผู้พันประกาศผู้พันใช้ลูกพันมาตากรุงเทพมหานคร
ค่ะทีมงานคุณพีระนะคะบนเวทีค่ะ
เออ นี่คน สั่งสรรค์อำเภอพนมไพรเอาบานนี่บังไฟพญายพิระอันเคลื่อนมาก
ให้ความร่วมมือด้วย
เพื่อ อันพี่น้อง
พนมไพรเว่าไง
ขออยากคุณเกลืออันพี่น้อง